สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เจ เจ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุกขนาดกลางให้ได้รับชมกันนะครับผม สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น Isuzu นะครับ NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ เป็นกระบะบรรทุกนะครับ ความยาว ห้าเมตรหกสิบเซนติเมตรนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนนะครับ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เป็นรุ่นที่มีเซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้านะครับมีถุงลมนิรภัยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ยางใหม่หกเส้น บรรทุกได้สิบตันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์ด้านขวานะครับ นี่เป็นใต้หัวเก๋งนะครับ สภาพเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายมือนะครับ สภาพห้องโดยสารนะครับ เซ็นทรัลล็อก กระจกไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งใช้งานมานะครับ สองแสนหกหมื่นสี่ร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ทางเต็นท์เรานะครับ นำรถคันนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายระบบของเหลวจากศูนย์อีซูซุเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกขนาดกลางไว้ใช้งานนะครับ Isuzu NQR หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับกระบะบรรทุกพร้อมคอกนะครับความยาว ห้าเมตรหกสิบ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับทางเต็นท์ เจ เจ นะครับเปิดราคาไว้ที่ หนึ่ง แปดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับติดต่อธนพลนะครับ เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามรถบรรทุกของทางเต็นท์เรานะครับมีช่องทางนะครับ เพจ Facebook ชื่อ เจ เจ Auto Car นะครับ และช่อง YouTube นะครับ jjautocar สอง นะครับรถบรรทุกเกรด A นะครับแล้วก็เป็นเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เจ ออโต้คาร์ สอง กระทุ่มแบน ดอท คอม นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ